ใครที่กำลังสงสัยอยู่นะฮะว่าแพ็คพฤษภาคม LP TL WL เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับจัดให้ดูสักหนึ่งแพ็คนะฮะถามว่าทำไมผมไม่เติมในมือถือครับพี่นะฮะถ้าเติมในมือถือผมก็ต้องเอาตังค์ไปใส่มือถืออีกรอบหนึ่ง <laughs> ถึงแม้มันจะถูกกว่าก็ตามทีนะฮะมา ใบแรกนะครับ top 50 Royal Player ครับ กดทีละใบครับ มาสเคลาโนครับผม Royal Player ใบที่2ครับ top 50 ครับ กาบี้ฮะนี่คือ top 50 นะครับผม มันเริ่มเป็นความสักกระชั่วเพิ่มขึ้นทุกทีทุกที อันนี้คือ top 30 ฮะในใจลึกๆนี่แอบหวังอยู่ว่ามันจะมีตำนานสักใบโผล่มานะครับ ไปฮะ เป็นซูโบติชครับผม88 ล้านครับ <coughs> กูเลยไม่กล้าเปิดเลยใบนี้ไอสัตว์ ไปฮะ อาราบาครับมึงพลิกมาซะกูตกใจนึกก็เป็นตำนานโวบงโวเบสไอสัตว์ มึงแพงอะไรขนาดนี้เนี่ยถามจริงเถอะ พินาศไปนะครับผม400 บาท บุฟเฟ่หนึ่งมื้อนะครับ ขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม